สวัสดีจ้าเพื่อนๆนี่คือ ระ ช่องรัชภร chanel ร้าน Okshop ขายสินค้าทุกอย่างทุกราคานะจ๊ะจะพามาดูสินค้าจ้า อันนี้คือ อัน อุปกรณ์ อันมือถือ อุปกรณ์โทรศัพท์นะจ๊ะอุปกรณ์โทรศัพท์ อุปกรณ์โทรศัพท์ อุปกรณ์มือถือ อันนี้คือ กระปุกจ้ะกระปุกอเนกประสงค์ ใส่หยังก็ได้จ้ะ กระปุกอเนกประสงค์ใส่หยังก็ได้ มีหลายอย่างหลายแนวร้าน Okshop นะจ๊ะ มีทุกอย่างทุกแนวร้าน Okshop อันนี้ป๊อกกี้จ้ะป๊อกกี้ ป๊อกกี้อันละ30 บาท ที่ร้าน Okshop สินค้าหลายมากมายจ้ะ ร้าน Okshop มีมาทุกอย่างทุกแนวจ้ะจะให้ดูสินค้านะจ๊ะ เดี๋ยวจะกลับกล่องให้เบิ่งนะจ๊ะ ปลาร้าน Okshop นี่มีหยังขายแหน่มีสินค้าหยังแหน่เดี๋ยวจะกลับกล่องให้เบิ่ง กลับได้บ่น้อกล่องข้อย ถ้าได้ถ่ายเฮ็ดงานแล้วมันกลับบ่ได้ อันนี้คือหมอนจ้ะ หมอนขายเป็นแพ็ค200ถ้าขายเป็นลูกลูกละ50 บาท อันนี้คือ แนวฉีดยา เครื่องปั๊มฉีดยา มีบอเด็กน้อยจ้ะ อันนี้มุ้งผู้ใหญ่ เห็นบ่น้อจ้ะพี่น้อง นี่คือให้เบิ่งสินค้าร้าน Okshop นะจ๊ะ มีทุกอย่างทุกแนว ผู้ใดอยากได้แม่ค้าเปิดร้านใหม่ มาซื้อสินค้าอยู่นี่ คิดราคาพิเศษเด้อจ้ะ ร้าน Okshop มีสินค้าทุกอย่างทุกราคา มี หลายอย่างหลายแนวจ้ะ มาเบิ่งมาชมเอาเด้อจ้ะพี่น้องของเล่นของหยังก็หลาย ของเล่นหลายเยอะแยะมากมายเลยของเล่นก็ได้ ดอกไม้ก็สวยๆจ้ะ ดอกไม้สวยลูกบอล ลูกบอลลูกละ35 บาท ลูกบอลลูกละ35 บาท ตุ๊กตา199ของเล่นมีหลายจ้ะพี่น้อง อันนี้อยู่โซนของเล่นนะภาพเบิ่งอยู่โซนของเล่นก่อน จะพาเบิ่งอยู่โซนของเล่นก่อนจึงจะพาไปหม้องอื่น มันมีหลายโซนอยู่ อันนี้ของเล่นเด็กน้อยรถหลายแฮง รถของเล่นเด็กน้อยนี่หลายแฮงเยอะแยะเลยจ้ะ รถบังคับก็มี มีรถบังคับ รถบังคับ อันนี้รถกดเล่น อันนี้คืออันท้ายข้างหลังเด้อ มันก็เลยจะเป็นจั่งซี้ รถกดเล่น ไปแล้ว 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 ทีนี้จะให้เพิ่นแล่นกลับคืนไปเด้อบัด ของเล่นเด็กๆ ฝึกเข้าที่ก่อนจ้า ของเล่นเยอะเลย อันนี้คือกล่องอเนกประสงค์จ้ะ ใส่หยังก็ได้ ใส่เสื้อผ้า ฝนก็บ่เปียก ใส่เสื้อผ้าฝนก็บ่เปียก ตัวนี้กระติกน้ำ กระติกน้ำมีก๊อก อันนี้ตะกร้าใส่ผ้าอ้อม อันนี้คือชั้นคุณหมอ ชั้นคุณหมอ ใส่เข็มฉีดยา ใส่เข็มเจาะเลือดจ้ะ เข็มฉีดยา เข็มเจาะเลือด อันนี้ตะกร้า จ้า เดี๋ยวคลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะ มื้ออื่นจั่งพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า